พ่อพูลวัดไผ่ล้อม โทษนะครับ อย่างนี้ไม่ต้องสืบ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะอันนี้เป็นนิกเกิล อ่าอันนี้เป็นนิกเกิล เห็นไหม ถ้าเป็นงานเนื้อทองเหลืองชุบนิกเกิลแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบเนี้ย งานแบบเนี้ย นะหนึ่งกว่าถึงสองกว่าด้วย โอ้ผมก็ไม่เคยได้เหมือนกันนะ ก็เป็นลูกศิษย์พ่อเงินวัยหอมอันนี้เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญสตังค์ อ่าเหรียญสตังค์เหรียญกลมเล็ก
ลงหนังสือใช่ไหม
ครับผมพรุ่งนี้พรุ่งนี้พาไป ดูเรื่องราวของหนังสือเดี๋ยวขอ ข้อมูลนะจาก ช่างทำหนังสือก่อนว่ามีกี่อันกี่อย่างแล้ว อ่ะใครว่างๆ search หาข้อมูลเหรียญ สตังค์หลวงพ่อพูลให้ผมหน่อย อ่า เหรียญสตังค์หลวงพ่อพูล search ให้ผมหน่อย ว่าการวิเคราะห์ของผมอะ เป็นงานปีหนึ่งกว่าไม่เกินสองห้าจริงไหม อ่าเหรียญสตางค์หลวงพ่อพูลวัดไผ่ล้อม เพราะงานนี้เป็นงาน นะ ชุบนิกเกิล คนอาจจะไม่สนใจเหรียญนี้แต่ผมเห็นงานแบบนี้ ยุคแรกๆพ่อพูลเลยเนี่ย เอออันเนี้ยยุคแรกๆของพ่อพูลด้วย ปีอะไรใครรู้มั่ง แต่ว่ายุคแรกของท่านแน่นอนเนี่ยงานชุบนิกเกิลแบบเนี้ย เอาว่าผมเล่นพระเมายังไม่เคยเจอ ได้พร้อมกันบ้านเดียวกันเลยเนี่ย ไม่ อาจจะเป็นเหรียญ ทองเหลืองนิกเกิลก็ปีเหมือนพ่อสุดอ่ะหนึ่งเจ็ด เนี่ย เออ น่าสนใจนะเหรียญเนี้ยเอาว่าเป็นถ้าถามผมนะ เป็นเหรียญสตังค์ รุ่นแรกของหลวงพ่อแล้วกันเอาว่ายุคแรกเหรียญสตังค์ยุคแรกของหลวงพ่อพูนน่ะน่าจะเหรียญนี้เลย เนี่ยพ่อพูลวัดไผ่ล้อม ไม่ถูกนะ เออแล้วท่านเก่งเหรียญรุ่นแรกท่านก็เป็นแสนเนาะ อันเนี้ยถ้าถามว่าคนอื่นอาจจะบอกเอ้ย ไม่เคยเห็น นะไม่หาข้อมูล ไม่คิดว่าไม่ดีสำหรับผมมาเห็นแล้วตื่นเต้นแล้วผมคิดว่าดีมากเพราะว่างานเนี่ย นะเป็นทองเหลืองชุบนิกเกิลเป็นงานปีหนึ่งกว่าท่านหนึ่งกว่าก็ยุคแรกๆพ่อพูนอ่ะพ่อพูนเสียปีสี่ห้านะ สี่ห้าหรือห้ากว่าผมก็จำไม่ได้ นะครับ ใช่ถ้าถามว่าวันเนี้ยถามผมนะเหรียญสตังค์หลวงพ่อพูนรุ่นแรกคืออันไหนคืออันเนี้ย ก็ยังไม่เคยเห็นเหรียญกลมเล็กพ่อพูนที่เก่ากว่านี้เหรียญยุคหลังๆหลวงพ่อพูนน่ะยังไม่เก่าขนาดนี้ยุคต้นๆของท่านแน่นอน มีกี่เหรียญไม่รู้แขวนพ่อพูนเขาถึงแขวนชอบแขวนเหรียญเงินเพิ่มพูน เห็นป่ะเพราะนิกเกิลแบบเนี้ย มันงาน นะปีหนึ่งกว่าไม่เกินสองห้า สวยทั้งสี่เหรียญ นะครับ ใครอยากจะได้เอาไปแขวนนะเงินทองก็ไม่ขาดกระเป๋า ผมว่าเหรียญเนี้ยต้องแพงแล้วล่ะ ถ้าสิ่งที่ผมพูดอ่ะมีคนให้ความสำคัญแล้วเอากลับไปหาข้อมูลนะนะเพราะพ่อพูนเนี่ยขนาดเหรียญปีหนึ่งศูนย์น่ะเหรียญฉลองพัดของท่านน่ะยังเหรียญเป็นหมื่นเลย นะครับอันนี้ออกก่อนวัตถุมงคลปีสามสิบกว่าของท่านเยอะแยะ และเขาเขียนว่าหลวงพ่อด้วย นึกออกไหมฮะเหรียญรุ่นแรกที่แพงอ่ะ พระอธิการอธิการกับหลวงพ่ออันเดียวกัน หลังๆเนี่ยถ้าท่านเป็นพระครูปริมานุรักษ์นะถ้าผมจำไม่ผิด อ่าอันเนี้ยยังไม่ได้รับพระครูเลย เฮ้ย ยังไม่ได้รับพระครูเลย อ่ะไปเถอะไปหาข้อมูลเอาแต่รู้เนี่ยเด็ด นะครับ เอาไปเหรียญละ หนึ่งพันสองร้อย บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป ใช่นะอ่าก็จะใกล้เคียงกันนะเพราะเตล้างกระต่ายหนึ่งหกเพราะสุดหนึ่งเจ็ดคือเนี่ยมันคือเรื่องราวถ้าคนรู้วิธีการสร้างจะเข้าใจ หนึ่งพันสองร้อย บาทหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม น่าจะเป็นเหรียญกลมเล็กรุ่นแรกด้วย นะ นี่ เก็บตอนนี้ดีกว่า นะพอหาข้อมูลกันเจอปั๊บ นี่ เขาไปเล่นกันแพงปุ๊บเราต้องไปซื้อแพงตอนนั้น อ่ะมีกี่เหรียญอ่ะหกเหรียญพันสองร้อยบาทใครเอาพิมพ์ปิดไป อ้าว แม่ โอเค สามเหรียญอ้าวมีกี่เหรียญ พ่อพูนวัดไผ่ล้อม ดาราขึ้นกันมากสมัยก่อนเห็นไหมต้องไปวัดไผ่ล้อม สี่เหรียญเหลืออีกสองเหรียญสุดท้าย เหลืออีกสองเหรียญสุดท้ายอ่ะไม่ผมเก็บเหรียญไม่สวยไว้ อ่ะให้เพื่อนๆไปสี่เหรียญแอดมินแพ็คส่ง พ่อพูนแค่พ่อพูนท่านเองก็เก่งมากๆแล้วล่ะ สองเหรียญที่ไม่เจอนาน และสุดยอดมากๆโอ้คิดถึงพี่กำนันใช้เลยเพราะชื่นปากบางทองแดงหายากมาก นี่พระสังฆจาย เนื้อชิน แม่ วัชนะสงครามปู่สุขมีวัดเกาะหงไหมก็เป็นไปได้นะ นะก็อยู่แถวนั้นเหมือนกันนครสวรรค์ชัยนาท พระสังกัจจาย อันนี้ก็ต้องบอกครับ เนื้อชินลงทอง เก่า อ่าเนื้อชินลงทองเก่า นี่ เก่าดูง่ายดีบางครั้งก็ไม่รู้หรอกครับ นะเอา สองพันห้าร้อย แล้วกัน เอาอันนี้เอา สองพันห้าร้อย คือการทำพระสมัยก่อนถ้าทำเป็นพระสังกระจาย นะก็คือต้องบอกเป็นสังกระจายที่เรียกทรัพย์เข้าบ้านอ่ะ นะนี่นะอันนี้ต้องเป็นแบบว่าถ้าถามผมนะยุคพระกุอ่ะ นะร้อยกว่าปีอยู่แล้วแบบนี้ครับ นะเทเป็นสังกระจาย คือพระพิมพ์สังกระจายในอดีตจะแพงมากเพราะแก้ววัดเครือวันก็สังกระจาย นะครับหลวงปู่สุขก็ทำสังกระจาย ปู่ยิ้มก็เป็นพิมพ์พระสังกระจาย ฉะนั้นเนื้อชินแบบนี้ร้อยกว่าปี นะทำพิมพ์พระสังกระจายเอาว่าพระบูชารัตนะยังเล่น พิมพ์พระสังกระจายแพงเลย คิดเอาแล้วกันเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป นะ สองพันห้าร้อย บาทถ้าอยากได้พระสังกระจายที่ นะพุทธคุณแบบ นะสบายสบายแน่นๆนะครับพี่ประกิตเนี่ยคือแบบเนี้ย สองพันห้าร้อย บาทไม่ใช่ สองหมื่นห้าพัน ไม่ใช่ สองแสนห้าพัน เห็นไหมครับผมให้ไปใช้กันจริงๆนะ